เอาละครับวันนี้อยู่กับผมไทยไปต่อกันเลยนะครับ น้องนั้นภาคที่แล้วน้องได้ถูกลักพาตัวไปผมจะไปช่วยน้องจากตะลุงโรคจิตที่หน้าตามันอ้วนหน่อยนะครับไปเลยจังหวะนี้
Must be where that guy came from.
เออเพราะมาจากทางนี้ตรงนี้แน่นอนแน่นอนมีลิฟต์มีแผนที่นั่นละสวยเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้แดงแจ๋เลย เอะอะไรไม่อ่าน
That
ฮะ
bastard is the police chief?
เป็นสารวัตรตำรวจเลยเหรอ บายก็อด นี่มันชมพู ข้างในมีอะไรวะ โอ้อ๋อไม่ใช่สำหรับการใช้งานทั่วไปอ๋อสำหรับ ตำรวจระดับสูงสินะสูงสูงไม่รู้สูงไปไหน สูงจะลักพาตัวเด็กนะ ทุเรศสิ้นดี โอ้ยติดขืยอะไปต่อไปไหนไม่รู้ไปแล้ว เฮ้ยมีห้อง มาเข้าไปดูกันมีอะไร ไอ้เจ๊ มันต้องมืดทุกห้องเลยวะไม่เข้าใจ ไปไหนดีวะ ซ้ายหรือขวาดี อันนี้ก็ดูแล้วกัน เออ เฮีย โอ้โหมีนัดเดียวเจริญแล้วกูเอาไงกลับดิรออะไรอืมกูไม่กล้าไปแล้วกูมีนัดเดียว ข้างนอกมีทางไปอีกไหม ฮะมีไหมเฮ้ยโอ้โห มีของนะไม่ไม่มีเลยเฮ้ยขออีจีก้าสักนัดหน่อยดิกูจะไปยิงมัน แม่งนัดเดียวไม่ไม่อุ่นใจจริงๆโอ้ห่างเลยไม่มีอะไรเลยเหรออันนี้ก็ลงที่เดิม โอ้ต้องไปทางนั้นจริงดิ โอ้โห เอาแล้วไงกูหาเรื่องทำจริงๆ เอาไปก็ไปวะ เฮ้ยเดี๋ยวจำได้ว่ามีข้างหน้านี่หว่าลืม ไปข้างหน้าก่อนเลยแล้วกัน ทางนั้นไม่น่าไปได้เลี้ยวก่อน เปิดมาอย่ามีอะไรนะ เออ ห้องอะไรวะ อ้าวห้องซ้อมยิงเป้า อ่านอนอย่างนี้น่าสงสัยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยเออ วัดอะไรวะ อันนี้ประกาศตำรวจสี่สี่สามเจ็ดไม่ใช่รหัสมั้ง เฮ้ยเอ้ยอะไรเหลืองๆเนี่ยขอดูดิเฮ้ยมันตรวจสอบได้แสดงว่าเปิดได้ นั่นไงกูว่าแล้วอื้อหือเดาไม่เคยถูกเฮ้ยเดาไม่เคยผิดเอ้ยถูกแล้วแน่เล่นเองตบเองเออ อะไรวะเนี่ยเจ็ดสี่สามเก้าเฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆเนี่ยหว่าตอนกระดาษไป อืม คืออะไรวะแจรถเหรอ แจข้างนอกเหรอ ไม่รู้อะกูเดาแล้ว โอ้โหเหี้ยรถแม่งไม่ใช่น้อยๆให้เปิดหาเที่ยคันเหรอ มันต้องมันต้องเรียกได้รถตำรวจอะเชื่อกู ไหนวะ ซ้ายหรือขวาโอ้นี่ รับติดตีสิ โอ้ใกล้ๆเลยนี่หว่า อือหือ โอ้โห เปิดเฮ้ยปืนใหม่เหรอ นั่นล่ะโอ้โห อื้อหือ เนี่ยเอา อืมไหนเอาปืนไหนเฮ้ยมีเลเซอร์เว้ยน่าสนใจ แรงกับปืนพกเหรอไหมเนี่ย อืมไม่รู้อย่างนี้ต้องใช้ดู อืมอันนี้ก็ ทิ้งได้เลยปั๊บ ทิ้งนั่นล่ะว่างๆมา มามาเจอปืนใหม่กูแล้วเอาไปทดลองใครดีเลเกอร์เหรอ ไม่เอาไอ้เหี้ยน่ากลัวเกิน อืมเฮ้ยห้องนี้อะไรวะ เออแม่งเอ้ยแสดงว่าเข้าไม่ได้ อืมได้เวลาแล้วได้เวลาพิสูจน์แล้วว่าพวกมึงตายจริงหรือตายปลอม มีอะไรไหมเนี่ยไม่มี เฮ้อน่าสงสัย ไหนวะเออได้เจอละ เฮ้ย นี่ นี่ เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยปืนนี้ยิงไม่มาเฮ้ยมาอุ้ยกระสุนเยอะนะลืมเห็น เชด เอ้ย นี่ขาวอ้วนแล้วตายยากโดนไปสองนะสี่นัดสี่ อืมมีตัวเดียวเหรอเฮ้ยเราจะถามว่ามีตัวเดียวเหรอ แน่เจ๊เจ๊เจ๊ พิติคอลว้าว อืมยิงร้อยนัดต้องได้สักนัดหรอวะ ขอสักนัดหน่อยดิ โป๊ะโป๊ะเดี๋ยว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 เออนั่นแหละสวย เพื่ออะไรไม่รู้ไปกัน อันนี้อะไร ฮะ เลขคูณอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้เลขคูณเปิดมีอะไรไว้ข้างในเนี่ยเฮ้ยไม่ตาย ว่าแล้วว่าว่าอะไรอ้วนตายยากนี่ เฮ้ยทิโคอีกแล้ว มันที่สองนัดติดโอ้โหทำวุธด้วยอะไรเนี่ยชายคนนี้ เฮ้ยอะไรน่าสงสัย ตั้งพิสูจน์ วัดอะไรวะไม่เห็นได้เลย อะไรวะห้องหาแล้วไม่มีหาเลยอันนี้ก็ เหลือทางเดียวเหรอเนี่ย เอาแล้วไง กูจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย เอ้ยแต่มีนัดเดียวมีตัวเดียวน่าจะได้มั้ง น่าจะได้ละมีตัวเดียว ไม่ไม่ไปไม่ได้จริงดิโอ้ไปนี้ก็ได้ไอ้สัตว์ มาเจอกูแล้วล่ะมึง เฮ้ยเอาไงดีวะไปก็ไปไปไปสิ อย่างนี้ต้องเจอกูแล้วโอ้โหเสียงแม่งล่อจริง โอ้โห โอ้โห เออเออมึงเจอกูแล้วมึงเจอกูแล้ว จังหวะนี้เปิด ยิงดาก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 ยิงหัวยิงหาปิดประตู <laughs> ออกมาไม่ได้สิโอ้เจ้านี่มันช่างอ่อนแอ <laughs> เออไม่ได้แดกกูหรอก เปิดสิ เปิดอ้าวเฮ้ยมึงอย่าเล่นอย่างนี้สิไปไหนแล้ว จะบอกว่ามันอยู่ข้างประตูไม่เอา อืมนัดเดียวมันมีตัวเดียว เฮ้ยเงา โอเค ตัวเดียวไหมเนี่ยขอแล้วตัวเดียวเถอะพี่ ตัวเดียวใช่ไหมวะ ต้องโดนอีมูกนี่ เฮ้ยเหี้ยมันมีสองตัวโอ้ยยาว โห เห็นสองตัวเมื่อกี้ตากูไม่ฝาดแน่ตาดีโอ้โหมันฟันทะลุเนี่ยดีนะไม่โดนกู เฮ้ยนี่นี่นี่ แน่จริงก็พังออกมา เฮ้ยมีเล็บแต่พังก็ได้แล้วมึงจะเดินกลับไปทางเดิมทำมาหาแขกเลย กูมีอะไรฆ่าไหมเนี่ยเอ้ากูมีระเบิดนี่หว่า ต้องเจอน้อยหนาแล้ว เจอแล้ว ตายคู่เนี่ย ตายคู่เนี่ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนจ้านั่นไงสองตัว สองตัว เอาละ เอาละ เอาไปกินไฟไปโฮ แตก แตกแตก แตกเสีย แตก อย่าบอกกูนะ เฮียมึงไม่ตายได้ไง ไม่พ่อยี่แดกกูตี ปักไป แม่งอยู่เฉยจะโดดไปกินกู ตายอะ ตายเดี๋ยวลูกพี่เลือดมันเหลือกี่นัด
What the hell?
เฮ้ยไม่ตายจริงดิเออเฮ้ยโหห่างไปจะหยิบอีกเก้าหยิบ ยังไงอ้าวกูโดนอีกแล้ว กูเสียทุกอย่างเพราะไอ้ตัวเฮียเนี่ยนี่ หน่อยไม่ทนละไม่ทนละ ตาย ตายตายไปซะ โอ้โหเอาส้มเขียวเลยนี่ไม่เขียวไม่เขียวไม่เขียวไม่เต็มเลย โอ้โหมีดมึงมึงรอดได้ไงเนี่ย ไอ้นี่แม่งทีเดียวไอ้นู่นหลายที โอ้โห เฮ้ยทำไมเสียงมันระทึกอย่างว่ามีอะไรห้องนี้ ต้องมีอะไรแน่ เอออ๋ออ๋ออีกฟากหนึ่ง โอเคแล้วทางนั้นคือโอ้โหแม่งปิด เอาล่ะมีอะไรห้องนี้ ฮะ โอ้จริงดิ ห้องเก็บศพ โอ้แม่เจ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนจะเปิด ต้องแตกละ ยิงขา ยิงขา
You asshole.
ยิงขาขาขามึงอยู่เฉยดิ ขา ขา บ้าบอโอเค โอ้เฮ้ยจะเดินยังไงมึง มึงอยู่ในกำมือกูแล้วมึงลุกขึ้นไม่ได้สินะ <laughs> หยิบผิดอันไอ้เหี้ย แน่จริงอย่าหันมาสิ บอกว่าอย่าหันไปไงนี่กูเตือนละ บอกว่าเตือนละ อยู่เฉยๆร่วงเถอะนั่นละ ในเวลาทรมานซอมบี้เล่นนะเซนี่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  นี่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  อันนี้นี่นี่ นี่ตายแล้วมั้ง ตายละ เอ่ออะไรวะสามเจ็ดเจ็ดเจ็ดหรือเปล่าห้าสามเจ็ดเจ็ดหรออะไรเมื่อกี้ อืม ได้เวลาสินะ ได้เวลารื้อศพสินะ กูจะฝั่งไหนก่อนดีเอ่อขวาร้ายซ้ายดีซ้ายขวาดีกว่า ขวาโชคร้ายมึงเจออะไรดีๆแหละมา ต้องเปิดจริงเหรอเนี่ย เปิด เปิดเออ ไอ้โอ้ยลง โอเค เฮ้ยไม่มีอะไรอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะมีอะไร มีศพ โอ้ย แม่งขนหัวคอลูกต้องดึงออกมาจริงดิ กูต้องหาอะไรวะเนี่ยกูไม่เข้าใจเนี่ยกูเปิดหาอะไร เฮ้ยน่าสงสัยน่าสงสัย น่าสงสัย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  น่าสงสัยน่าสงสัยน่าสงสัย น่าจะตายจริง เฮ้ย ไม่เกรงใจศพเลยกูทำอะไรอะไรวะ เฮ้ยโอ้ชมพู ว้าวไอ้เหี้ยอะไรโอ้โห ไอ้กูกูสายเช็คมึงกูนึกว่าตายจริง หลอกฉันเหรอ กล้าหลอกฉันเหรอหลอกฉันเหรอ ไอ้ซะ ตาย ตายเถอะเออ ตายจริงตายจริงอ่ะตายจริงอ่ะตายยังตายยังเฮ้ยอะไร เฮ้ยมีด มีดหักเลยด้วยเหรอวะไม่รู้ เฮ้ย แล้วที่เหลือนี่มันมีอะไรตั้งเยอะวะถ้ากูเปิดเจอแล้วทำไงหาดูก่อนมีอะไรไหม ไม่มี อันนี้ล่ะ เออ เออผมเก็บให้พี่ ผมไม่เปิดละ อืม กลัวมึงกลัวกูเอาของมึงไง อาแจ๊ติดนั่นแหละสวยมึงจะเปิดเยอะหลายกูกลัวอ่า มาตรงนี้ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ที่มันจะดีกับฝั่งนู้นไหม โอ้โห มีอะไรไหมวะ โอ้ยมีมีแฟดหรือเปล่าแฟด มันจะตื่นไหมเนี่ยถ้ากูเปิดเนี่ย โอ้โหเอออย่าเลย ตายจริงมันตายเล่นไอ้เหี้ยกลัวมึง เช็คสิ ตายจริง เก็บแล้วไม่ลุกเหมือนเมื่อกี้นะเออ เออ ปิดให้พี่ <laughs> เอาออกมาแล้วต้องเก็บให้ด้วยนะเนี่ย มารยาทดีจริงๆมา มา มาโอเคไม่มีอะไร โอ้ดึงไม่ได้ลืม เออโอ้โหติดติดติดต่ออย่างงี้ต้องติดสามแล้วจังหวะนี้มา เฮีย โอ้ ปิดแล้วเฮียเฮ้ยตัวเฮียอะไร เฮ้ย อีกสองอันจะได้ชิ่งแล้ว มีอะไรวะ โอ้ชมพู มา เอามาก่อนเลย เอามาก่อนที่จะไม่มี เฮ้ยเมื่อกี้อะไรไม่ใหญ่แหยง โอเคเก็บไว้ไม่กระสุน เอ เจ เก้า กูไม่เหลือสักนัดเลยทำไงดีวะกู นี่งานหยาบผมก็สินะ เก็บสีรออะไร นั่นแหละสวย ไหนดูซิมีอะไร โอเคติดไอ้กูชิ่งเลยใช่ไหมกูไม่อยากอยู่แล้วห้องเฮียเนี่ยไปละไปละไปละทำไมมีเสียงซอมวะเฮ้ยจะบอกว่ามึงขู่ไปอีกอย่านะกูไม่มีมุกเล่นแล้วนะนะโอเคโอเคไปต่อกันเลยเอาละต่อเลยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยแม่งดินมาอะไรตอนนี้ดินโอ้โหเก็บคุณการกระสุน เอ็ม สิบเก้า ไปไหนหมดวะเฮ้ยเอาไปต่อดีกว่าจังหวะนี้จำได้ว่ามีดอกม่วงเก็บก่อนจังหวะนี้นั่นล่ะสวยผสมเลยนักรบสามสีแม่งครบทั้งสี่โอ้โหจังหวะนี้ จังหวะนี้
Good.
อีกอ่ะสัตว์ทำไมมันมีอีกตัววะเนี่ยวิชาย่องเบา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 ก็ผีสิวิ่งดีรออะไรจังหวะนี้ไอ้เหี้ยแล้วไงกูเออโดดเท้าอ้าวไม่ไม่ไม่กูดีก่อนนะเอากูมึงได้มานี่เอ้าไปแล้วเปิดเบาๆหันหลังแม่งเท่ไม่รู้จะเท่ไงเท่จริงๆไปดิรออะไรเหี้ยกระสุนก็ไม่มีเราไปกระสุนก่อนเดี๋ยวกลับมาใหม่เฮ้ยกูเกือบแล้วกูเสียหมดเพราะไอ้ตัวบ้าๆนี่ไอ้สีขาเออมาละได้เวลาเปิดเปิดดีรออะไรนั่นละสวยไหนดูที่ห้องหานี่มีอะไรปึ๊บปึ๊บอะไรวะโอ้โหจะบอกกูนะเออเดี๋ยวเออนี่ไงผสมนั่นล่ะโอ้โหแม่งแดกที่กูได้สัตว์ต่อเลยรออะไรโยกโยกเบาๆเท่านั้นเหมือนไม่ได้ออกแรงเลยว่ะจะบอกกูนะห้องมีแค่นี้โกหกกูไหมเนี่ยว้าวไอ้เหี้ยห้องเบลเลอร์แม่งมีแค่นี้โอ้เจริญจริงๆของกูโลนเลยโลนไม่รู้จะโลนยังไงเออไม่ใส่ไม่ใส่อืมเอาไงดีวะของก็ไม่มีอืมอืมไม่อืมเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเฮ้ยไปเอาห้องนู้นก่อนจำได้มีห้องนั้นมีเฮ้ยจำได้ว่าห้องนั้นมีนี่หว่ากุญแจใช่ไหมอืมได้เวลากลับไปเอาแล้วสินะห้องนั้นมีอะไรกันนะขอกระสุนนะอยากได้กระสุน เอ็ม เจ็ดเก้า มากเลยกูไม่มีสักนัดเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมไปดีกว่ากูต้องกลับมาห้องเดิมดีกว่าเอาแล้วไงเรางานนี้อืมอย่าอยู่ไหนซ้ายขวาเอ่ออยู่ไหนวะไปไหนวะช่างมันเดินไปจะบอกกูนะมันดักหัวมุมโอ้ยอย่าอยู่หัวมุมจริงด้วยโอ้ยเข้าห้องแล้วมึงเข้าตามไม่ได้หรอกเปิดประตูไม่ได้โอเคห้องนี้มีอะไรเช็คซิเปิดเปิดโอ้ยไม่มีกุญแจต้องเปิดทุกที่นี่ชอบจอดเลยเหลือแดงกับเขียวเนี่ยมึงให้กูเยอะจังวะสีชมพูเนี่ยฮะ ฮะโอ้กูรู้ว่ามีแค่นี้ห่าไหม ฮะฟิล์ม ฮะ ห้องเบลอเบล่าเนี่ยมีแค่นี้เหรอ โอ้เจริญ เจริญจริงๆ โอ้ย โอ้ทำไมมันร้อนจังวะที่นี่ ให้กูเปิดเอาดอกไม้กับฟิล์มแค่เนี้ย เอาละได้เวลาแล้ว ได้เวลาวิ่งแล้ววิ่งดิวิ่งครับจุกซ้ายจุกขวา ตามกูไม่ทันไอ้สอง เออ เอาละได้เวลาสิไปกันดีกว่าขึ้นลิฟต์ ลิฟต์ครับลิฟต์กูเพิ่งหนีจากสถานีตำรวจแม่งกูต้องกลับอีกแล้วเหรอ fuck เอ้ย สวยจริงๆ แปดนั่นล่ะแม่งไฮโซมากลิฟต์เนี่ย บวกกับไฮโซแล้วเขาก็เอ่อโบราณอีกที โอ้โห ชั้นเดียวพอดีจบเลยฝนตกซะด้วยแต่เวลาล้างเชื้อสิ เชื้ออะไรเชื้อบาปเราเนี่ยแหละ โอ้โหสมจริงจริงๆสมจริงไม่รู้จะพูดยังไง เออมึงจะให้กูสีชมพูไหนเอาสีเขียวให้กูหน่อยเออ เออ กูใช้ได้หมดไหมเนี่ย โอเคไป เออห้องอะไรโอ้โหมีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยห้อง save โอเคแต่ว่าไม่มีอะไรแม่งปลอดภัยกู เนี่ย อ่าอะไรนะปปปปรน คืออะไรวะ save ก่อน save ก่อน save ก่อนนั่นแหละสวยงามเรา เอาล่ะครับไปต่อ เปิดมาโอ้โห เออเอานี้ เก็บไปเลยอันนี้ก็เก็บไป เออ เอาอะไรเก็บดีวะ อืม ฟิล์มเก็บก่อน ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวฟิล์มเก็บก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเอาห้องนู้นก็ได้ถ้าเปิดได้ไปนู่น อันนี้ก็ เก็บไปดีไหมวะยังไม่อยากใช้เลย เออ เออไม่ใช่หามไม่ไม่ใช่เลื่อนเออนั่นแหละ โอเค โอ้โหแม่งกว้างจริงๆพื้นที่กูเนี่ย เอ้ย มันเลื่อนของเลยนะ เออเอออ๋อกดค้างหาเนี่ย ว่า โอเค อืมนั่นล่ะว้าวหกช่องหกช่องเท่านั้น หกช่องไอ้หาแดงเงี้ย จะบอกว่าแล้วกุญแจโพแดงเนี่ย เออ เชี่ยเสือ เสือเสืออะไรก็เสือไงเออไม่น่าเล่นเลยกู มาต่อ มาห้องนี้ เออทำไมมึงให้กูเยอะจังวะไอ้เนี่ย ฮะอะไรวะนะ
Hmm.
โอ้ค่อยยังชั่วคีย์การ์ด
Thank God. The key card.
คีย์การ์ดคีย์การ์ดอยู่นี่ แล้วนี่อะไร จะบอกนะต้องไปหา ไฟมันเสียบต่อไม่เอานะ ไม่มึงอย่าโกหกกูอย่างนี้โอ้เออมันเรียกว่าอะไรวะใครรู้ตอบทีลืม จดหมาย โอเค อืม เออ ฮะ อย่าบอกกูนะ กูเห็นแดงๆกูรู้เลย เปิดปั๊บหันหลัง ชัวร์ นั่นไงกูว่าแล้วเจอกุญแจ แงะสิรออะไร มาได้แล้ว โอ้โห มีห้องที่อยากเปิดเยอะเลย อืมอืม มีแต่ของโบราณ ขายรวยน่าดู ต่อเลยต่อเลย เกมมันช่างบิวเหลือเกิน เปิดประตู เฮ้ย ตำ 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 ตำอะไรวะ ตำสื่อ เฮ้ย ไม่ใช่ หมาป่าขาว ว้าว ต่อเลย ปั๊บ ไปไหนเนี่ย เฮ้ย มิสเตอร์แรคคูน มึงชื่อทูตถูกพูดทูตถูกเลยอะ โอเค กูไม่รู้มันจะยิงเพื่ออะไร ฮะ ฮะ มีล่างกับบนเหรอ เออ ข้างบนก่อนก็ได้ ข้างล่าง ข้างบนหรือข้างล่างไปต่อวะ เฮ้ย ทำไมเหมือนที่นี่ไปต่อ ฮะ ทำไมมึงให้กูวะเนี่ย มึงเอาไปใช้อยู่เหรอ เปิดไปสิ มีอะไร ขอกระสุนเอ็มเจ็ดเก้าไม่ได้หรอวะ อยากมาเก็บไว้กับตัวจริงๆ ขอกูเถอะ เอาให้กูทำไมกระสุนแดงเนี่ย ทำเหมือนกูใช้เยอะ เฮ้ย ไม่เก็บให้กูวะ ฮะ เออ นั่นล่ะ เออ สามสิบนัดแล้วกูไม่รู้จะยิงใคร หมดหรือยังห้องนี้ น่าจะหมดแล้ว ต่อเลย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรแฮ่ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน โอ้โห ยิงขา ยิงขาว่าวอีกแล้ว ยิงขาว่าว
Bitch.
ว้าว โอเค แค่สองนัดเท่านั้น อ่ะ มีอีกตัวเหรอ อยู่ไหนวะ เฮ้ย กูได้ยินเสียงนะ อยู่ไหน โผล่มานะจ๊ะ I see you ไปไหนแล้ววะ ใครล่าใครแน่เนี่ย ฮะ ฮะ เออ กูเจอ แล้ว
Fucking hell.
นี่ นี่ เฮ้ย โดนสองนัดขาไม่ขาด ไปได้ไง โอ้ย หึ จ่ายความเจ็บปวดไป จุ๊บ กูอยู่นี่ มึงจะไปไหน พี่ พี่ อ๋อ หลงทางเหรอเนี่ย โอ้ตาย ผมอยู่นี่ อ๋อ จะไปตามกำแพงมันผ่าเลย มานี่ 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 ผมอยู่นี่ บอกว่าอยู่นี่ บอกว่าอยู่นี่ ว้าวอย่างเงี้ย ว้าวอย่างเงี้ย เออ เออ ว่ากระสุนหมดเพราะกูเนี่ยแหละ ไม่ได้หมดเพราะอะไรหรอก โอเค อ๋อ จะยืนอีกเหรอเนี่ย
Hell is up with you?
นี่ โดนหลังไม่โดนหัว เอาไปอีก นั่นล่ะ นั่นล่ะ แกล้งตายไปก่อนนะ อันนี้ก็ คานจังนะ
Oh no.
คานจังนะ นี่ ทำไมโดนยิงหลัง ฮึ อันนี้หมั่นไส้ส่วนตัวนะตัวนี้ ตายเถอะลูกพี่ ฮึ
You asshole.
นี่ นี่ ตายเถอะ ไม่ตายมันก็ไม่ใช่ผีละ ไปครับไป ไป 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 ไปอะไรวะเนี่ย คันเฟืองเหรอ คันเฟือง แคนเฟือง คันเฟือง เออ ถูกแล้ว ไม่น่าเล่น แม่งแดก อะไรวะ ที่กูไม่กินเต็มแม่งแดกหมดเลย โอ้ยแย่แย่แย่ นี่ก็ล็อกโอ้ย รวยจริงๆ ต่อเลย ต่อไป โอ้เดี๋ยวแสดงว่ากูเก็บไม่ได้ ถามเด้แม่งเก็บไม่ได้ อืม เอ้ย ไปเอาไปไว้ก่อนแล้วกัน โอเคเอาไปเก็บก่อน ไม่รู้เหมือนกันข้างล่างมีอะไรเดี๋ยวไปเก็บก่อนของเนี่ยไอ้เหี้ยนี่แดกพื้นที่กูหมดเลย เอาละเอาละไปแม่งห้องหาไปอยู่ไกลชิบหาย นี่โอเค เอาเก็บ อันนี้เก็บก่อนเลย ว่าอะไรจะเก็บไปหากดผิด นั่นละสวยอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนทำไมให้กูเยอะจังวะอันนี้เก็บอีก แค่เนี้ย นะต่อ อันนี้อะไรวะลืมดู บันทึกสัตว์ น่าจะบันทึกสัตว์ที่สตาร์ทหรือเปล่า ถ้าว่าขึ้นคำว่าสัตว์ ไป ไปต่อต้องเอากระสุนก่อน ไม่มีแล้วไม่อุ่นใจ อือหือ เดี๋ยวค่อยไปห้องทางซ้ายทีหลังก็ได้เอาขอกระสุนก่อน ห้องหน้ากูไปได้ไหมวะ ไปได้ไหมลูกพี่ เฮ้ยโพแดงโอ้โหโคตรอยากใช้เลยเยอะนี่ เปิดสิ เฮ้ โอ้โหเฮ้ยเออมีดมาสักทีละหาอยู่ แม่งมีเกมหานี่น้อยชิบหายเลย มา เสียงอะไรเงี้ยเงี้ยกะ โอ้โหว่าอยู่ เสียงมันคุ้น กูจำไม่ผิดกูยิงมาสามอะนะ โอเคอะไรวะเนี่ยหน้าตามเปิดได้นั่นไง ไหนวะ เปิด เปิด อะไรวะ อือหือ ฮะ อะไรไฟฟ้า จะบอกนะกูต้องไปหาอีกชิ้นหนึ่ง ไปหาสิรออะไร ไปไปกันไปกันครับไปกัน ไปกันนะครับไปข้างล่างก่อนเลย ล่างสุดมีอะไรวะ ฮะ ฮะฮะ อืมเดี๋ยวเวลาแล้วสินะ จะเจออะไรนะเว้ย เปิดก่อนเลย มีอะไร ทำไมเสียงมันวื้นๆอย่างงี้วะ โอ้โหแม่งเสียงมาแต่ไกลเลยอยู่ไหนวะ อ้าวออกมาไม่ได้ อ้าวมีหน้าต่างโอเคกูไปเอาอะไรก่อนเลย ต้องรีบไปเอาก่อน อ่ากูจำได้กูมีที่ปิด อ่าฮะบอกเลยไม่ได้เข้า ไม่ได้เล่นอ่ะไม่ได้เล่นอ่ะ อืม เอามาก่อนเลยอยู่ไหนวะ เออนี่ไงสองอัน สวยงาม เวลาผนึกกันสินะ เอาอะไรเก็บดีวะไม่อะ ไปกันต่อเฮ้ยเดี๋ยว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  อันนี้เก็บดีกว่า เก็บเก็บเก็บเอาไว้เอาเก็บไว้ใช้ทีหลัง เออ เอามาสักอันเผื่อ เผื่อกันตาย ไปกันต่อเลย มา มา ใส่กระสุนก่อนเลยเจอใครยิงหมดอะ ฮะ เจอตัวอะไรสี่ขาก็มาสี่ขาเป็นสมองอะ อือฮึ น่าสงสัย ผนึกกำลังก่อน ปิด นั่นล่ะ อืม ไม่ได้เข้าหรอก ไม่ได้เล่น อืม เอ่อ ไปได้วะ เออ ห้องนี้ก่อนก็ได้ นี่ไง มีสีแดง ไขทุกดอก ไขเยอะจังวะดอกหักเนี่ย ไม่ต่างกัน อ๋อ ห้องสืบสวนเหรอ อืม ดูในหนังบ่อย น่าจะใช่ เออกระสุน นั่นแหละ โอ้โห เมื่อกี้มันสามสิบนัดนี่หว่า ไปได้หมดวะ อะ ห้องนี้มีแค่นี้เหรอ เออ เออ อืม ใส่ไม่ได้เลย ต้องเอาไปเก็บอีกเหรอเนี่ย เอาไว้ยิงเล่นดีไหม ห้องนี้มีอะไรไหมเนี่ย มันทำไมมีแค่นี้วะ วันนี้หน้าคนเหรอเนี่ย โอ้ หน้าสะท้อน เพิ่งเคยเห็นหน้าตัวเองสิ เออ ไอ้เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยว กูสับปืนผิดอ่ะ เดี๋ยว ไอ้พี่ไม่ผิดปืน โอ้ย โดนสองที แม่งเอ้ย บาซูก้า นี่ มึงจะตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวพี่ ไม่ตายกูยิงอีกนัดนะ โอ้โห เฮ้ย ไม่ตาย สามสี่รออะไร ไม่ตายมารู้ไว้วะ โอ้ย โคตรเกลียดมึงไอ้ตัวเนี้ย เก็บไว้ใช้กับมือเลยนะ อื้อหือ ว้าว เหมือนรู้ว่าตัวเองจะเจ็บอะ หยิบมาด้วย ห่างเนี่ย โอ้ย เจ็บ โอ้โห ย่างสดเลยสิ โอเค เมื่อกี้ว่าจะบ่นเลย ว่าจะกลับยังไง อื้อหือ สุกเลย เสียดายว่ากินไม่ได้ ตายยัง ตายแล้ว ตายแล้วล่ะ โอ้ย ไม่บาดมือด้วย โอ้โห อื้อหือ สเล่นะพวกมึงเนี่ย เฮ้ย รหัส จะบอกนะชั้นสอง ว่าแล้วกูได้แล้ว หกสองสิบเอ็ด โอเค ซ้ายหกขวาสอง ซ้ายสิบเอ็ด ว้าว ไม่รู้จำได้ไหม จำไว้ก่อน จะบอกกูนะว่าห้องนี้กูต้องไปเอากุญแจสีเขียวมาไขก่อน แล้วกูจะเจอมัน กูดันเสือกเสลอแม่งวิ่งผ่านหน้าต่างให้มันพุ่งทะลุมาเนี่ย ว้าว ช่างเบอร์เหลือเกิน ทำไมมันให้กูเยอะจังวะไอ้เนี่ย ผสมเป็นกฎจำได้ ไปกันดีรออะไร โอ้โห เมื่อกี้เจ็บหนักเลย รออะไร เออ ฮะ ถ้ากูไม่ปิดนี่จบเลยเนี่ย <laughs> ไปดิครับรออะไร ขึ้น ขึ้นก่อน แม่งเอ้ย ลงทั้งขึ้นชีวิตนี้กู ไป ของไม่เก็บ โอ้ย เจ็บเลยกูโดนดอกเมื่อกี้ อุ้ย สับปืนแม่งสับผิดอันห้าเนี่ย พก <laughs> มันพกยิงสมองไปสองที <laughs> ไม่เจ็บไม่รู้จะว่าไง เออ เปิดวะ ว่าจะเก็บของหาเนี่ย เออ ชอบกดปิดเลย เออ ทำไมมันเหมือน ใช่นี้แน่นอน มันมีช่องเพชร เออ มางัดสิ จำได้งัดได้งัดได้หรือเปล่า คาถาเหมือนเปิดได้นั่นไงกูว่าแล้ว กล่องมันมีเพชรกูคิดอย่างนี้สิรออะไร ผสมนั่นล่ะเปิดมาคืออะไร What คืออะไรวะ เอ๊ะ รวมไม่ได้เหรอดูได้อีกทีเหรอคืออะไรวะ นะ อย่าบอกกูนะ กุญแจคีย์การ์ด แต่ว่ากูได้ตูตีสิ โอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมอ่านหนังสือนะครับบ๊ายบาย
I be around you for motivation, just a little while now. A simple question, can I get closer?